หิ้วได้สบาย
จ้ะ
เขาวัดเป็นนิ้วเนาะพี่เนาะ
ถ้าเป็นนิ้วก็นิ้วกี่นิ้วอะไรเงี้ยถ้า ลูกค้ายาวสั้นประมาณ 10
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกค้ารอสักครู่นะคะ
สูง8
สูง8
กว้าง10
มาคุณลูกค้า ใครชอบเป็นกระเป๋าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาอีกรอบคุณลูกค้ารอบสุดท้ายแล้ววันนี้โชว์เป็นกระเป๋านะคะกระเป๋า PV กระเป๋า PV สวยๆจ้าโอ้ยมองไม่เห็น
ของ Karren นะ
ของ Karren นะคุณลูกค้าของ Karren
เป็น PU หนัง PU
อ๋อหนัง PU นะเป็นพีกระเป๋า PU ค่ะคุณลูกค้า นะจ๊ะคุณเขาเรียกอะไรนะคุณภาพใกล้เคียงหนังแท้นะคะ
ใช่เป็นหนังผสม
เป็นหนังผสมคุณลูกค้าเป็นหนังผสมแต่ก็คือใกล้เคียงหนังแท้แต่ราคาโอ้โหถูกกว่าเยอะเลยนะคะคุณลูกค้า ใครสนใจใบไหนคุณลูกค้าชมน้องไปเรื่อยๆนะวันนี้มีหลายแบบให้โชว์แต่ว่าที่สำคัญปกตินะคะถ้าคุณลูกค้ามาช็อปหน้าร้าน นะคะปกติถ้าคุณลูกค้ามาช็อปหน้าร้านใบนี้นะ595 บาท595 บาทเนาะจากป้าย595ก็ว่าถูกแล้วแต่อันจากป้ายเลยอ่ะป้ายจะ 1,900 ป้ายจะ 1,900 บาทนะคุณลูกค้าฟังดีๆมูลค่าตัวเนี้ย กระเป๋า PU อันเนี้ยนะคะเป็นหนังผสม ความคงทนใกล้เคียงหนังนิ่มนะคุณลูกค้าหนังนิ่มหนังนิ่มแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจัดรายการอยู่ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ประตู 2คุณลูกค้าประตู 2นะคะกระเป๋า Karren นะคะวันนี้จากราคานะคะ 1,900 บาทถ้าคุณลูกค้ามาช็อปหน้าร้านคุณลูกค้าจะได้รับราคา595 บาทนะคะหรือมีแต่เรามีหลายแบบแต่วันนี้โชว์เป็นกระเป๋าสะพายคุณผู้หญิงก่อนนะคะราคาจะอยู่ที่595 บาทแต่วันนี้ที่ชมไลฟ์สดน้องอยู่นะคะน้องขายให้พิเศษลงมาอีก595ก็ถูกแล้วนะคุณลูกค้าวันนี้น้องจะปล่อยเฉพาะในไลฟ์สดจบไลฟ์สดก็คือหมดเลยนะคุณลูกค้าจะปล่อยเฉพาะในไลฟ์สดแต่คุณลูกค้าต้องกดแชร์ออกไปก่อนใครที่จะรับใบละ500นี้นะคะเป็นของ Karren คุณลูกค้าใครที่จะรับ กระเป๋า PU Karren ใบละ500ต้องไปขึ้นผู้แชร์ให้น้องก่อนกดให้ขึ้นผู้แชร์แล้วน้องจะปล่อยให้ใบละ500ระหว่างนี้ชมไปก่อนคุณลูกค้าสนใจใบไหนนะคะชมไปก่อนอ่ะมาดูใบแรกนะจ๊ะนี่เลย เท่าไหร่นะพี่
1,900เหลือ500
ไม่ไอฐานมันนะคะความกว้าง
10
ตัวนี้นะคะฐานจะอยู่ที่10 นิ้วคุณลูกค้า8เหรอ
สูง 8 ยาว10สูง8
อันนี้ยาว10นะคุณลูกค้าความยาวตรงนี้เนาะ10พี่เอาคอสายหน่อย
10 นิ้ว
อยู่ไหนเนาะ10 นิ้ววัดให้ลูกค้าดู ใบไม่ใหญ่มากคุณลูกค้าใบกำลังพอดีเดี๋ยววัดให้ดูนะ
โอ้ไหนวะ
ยุนิชา รายงานติดต่อที่ฝ่ายจัดซื้อในวันนี้ค่ะ
10 กว่า
นี่ ความ10กว่าๆเนาะคุณลูกค้านี่ ความกว้างของกระเป๋าใบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูข้างใน
มีสายสะพายด้วย
มีสายให้คุณลูกค้าเนี่ยมีสายให้
หิ้วได้สะพายได้
หิ้วได้สะพายได้จ้ะ
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะร้านสปอร์ตเวิลด์จัดโปรโมชั่นพิเศษรองเท้าอาดิดาสรุ่นนีโอลด 50% จากราคาปกติ
ใบแรกนะคุณลูกค้า
มีช่องนี้มีช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
ใบแรกนะคุณลูกค้ามาดูกัน500 บาทนะคุณลูกค้านี่
คุณลูกค้าซื้อหนึ่งคู่ลด
มีช่องกลางใหญ่หนึ่งช่องนี่คุณลูกค้ามีช่องเล็กหนึ่งช่องตรงนี้แล้วก็มีช่องซิปเล็กด้วยอีกหนึ่งช่องตรงนี้ Karren นะคุณลูกค้า กระเป๋า Karren นี่แล้วก็มีด้านข้างด้วย
เป็นแม่เหล็กดูด
อ๋อเป็นแม่เหล็กอย่างนี้นี่ อีกหนึ่งช่องนะคะแล้วก็มีด้านตรงนี้อีกหนึ่งช่องแบบนี้เลย นี่ หนังนิ่มหนังนิ่มคุณลูกค้า
แบบทันสมัยวัยรุ่น
เป็นแบบทันสมัยนะคุณลูกค้า ใบนี้น้องปล่อย500 บาท
สะพายได้หิ้วได้
สะพายได้ สะพายได้
เคาน์เตอร์จากราคาปกติรองเท้าอาดิดาสรุ่นอื่นๆเมื่อคุณลูกค้าซื้อหนึ่งคู่ลด 15% จากราคาปกติและเมื่อคุณลูกค้าซื้อสองคู่ขึ้นไปต่อใบเสร็จลดทันที 40% จากราคา
อันนี้เป็นสายเกาะนะคะเขาจะอยู่ตรงนี้
วันนี้วันสุดท้ายค่ะ และยังมีในส่วนของช็อปบอดี้โกลฟจัดโปรโมชั่นพิเศษเมื่อคุณลูกค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทันทีค่ะทั้งช็อปบอดี้โกลฟจัดรายการวันนี้วันเดียว
500 บาทจ้าคุณลูกค้า
คุณลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลือกซื้อได้ที่
อันนี้น้องปล่อยเฉพาะไลฟ์สดนะคุณลูกค้า
ค่ะ
ใครจะรับใบนี้คุณลูกค้าแคปหน้าจอมาแล้วก็บอกว่า F F จะบอกว่ายังไงดีอะ <laughs> แคปหน้าจอมาแล้วบอกว่า F ใบที่หนึ่งแล้วกันนะคะ F ใบที่หนึ่งน้องจะจำได้ไหมเนี่ย F ใบที่หนึ่งนะคุณลูกค้า F ใบที่หนึ่ง500 บาท ด้านข้างกว้างประมาณนี้นะคุณลูกค้าย้ำว่าหน้าร้านน้องขาย595วันนี้ปล่อยในไลฟ์สด500 บาททุกใบเลยใครจะรับคุณลูกค้า500 บาททุกใบเป็นกระเป๋าหนังนะคะเป็นกระเป๋า PU สิ PU เป็นหนังผสมคุณลูกค้ากระเป๋าหนังผสมนะคะตัวกระเป๋าสีน้ำตาลแล้วก็ตัวสะพายเป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้500 บาทคุณลูกค้าน้องมีใบเดียวนะคะมีใบเดียวใครจะรับพิมพ์มา F 500ใบที่หนึ่งค่ะ F 500ใบที่หนึ่งคุณลูกค้านี่ไปต่อนะคะใบที่หนึ่งไปแล้วนะต่อมามาดูใบที่สองบ้าง อันนี้เฉพาะไลฟ์สดนะคุณลูกค้าจบปิดไลฟ์ไปแล้วไม่ได้แล้วนะคะราคานี้เพราะว่าพิเศษจริงๆขอแค่ในไลฟ์สดนี้นะคะจบไลฟ์สดไม่ให้แล้วต่อมา อันนี้เป็นทรงแบบทรงสูงขึ้นมาอีก กระเป๋าหนังผสม PU ยี่ห้อ Karren อันนี้เป็นทรงสูงขึ้นมาค่ะก็เหมือนเดิมนะคุณลูกค้าโทนสีก็คือเป็นสีนี้เลยเป็นสีน้ำตาลแต่ว่าเป็นกระเป๋า ตัวหิ้วเขาจะเป็นสีชมพูนะคะชมพูแบบพีชนะไม่ชมพูแป๋นมาก ตัวนี้ก็500 บาทจากราคา 1,600 นะคุณลูกค้า 1,600 วันนี้เหลือ500จ้า ใบนี้จะประมาณนี้คุณลูกค้าอ่ะใบที่2ใครจะรับใบนี้คุณลูกค้าพิมพ์มาว่า F 500ใบที่2ค่ะ500 บาทคุณลูกค้า F 500ใบที่2ช่องก็เหมือนกันค่ะช่องใช้งานก็จะมีช่องที่1นะคุณลูกค้านี่ ช่องที่1อันนี้เป็นช่องที่2นะคะ แล้วก็มีช่องที่3นี่ช่องที่2ช่องตรงกลางนะคะช่องใช้งานตรงกลางจะมีซิปให้ด้วยนี่ จะมีซิปให้แบบนี้ แต่ว่าถ้าด้านข้างสองข้างจะเป็นกระดุมปิดนะคะนี่ อย่างนี้อย่างนี้ นี่สวยๆเลยอ่ะ จาก 1,600 เฉพาะไลฟ์สดนะคะน้องปล่อย500 บาทจ้ะใครจะรับเป็นกระเป๋าหนังผสมนะจ๊ะ Karren คุณลูกค้า500 บาทจ้า ด้านข้างประมาณนี้นะคะสะพายได้หิ้วได้ค่ะเลือกได้2ฟังก์ชันนะคะคุณลูกค้าสะพายได้หิ้วได้ใบกำลังพอดีคุณลูกค้าจะหิ้วก็ได้ไม่เป็นปัญหาคุณลูกค้าจะหิ้วแบบนี้จะหิ้วแบบนี้ได้หมดหรือจะสะพายข้างก็ได้นะคะ500 บาทจ้ะเฉพาะไลฟ์สดนะจ๊ะอันนี้ ไปต่อนะคุณลูกค้าอันนี้ก็500ใครจะรับใบนี้เป็นใบที่2นะคะ F 500ใบที่2นะคะ500ใบที่2ไปต่อจ้ะเป็นโทนนี้ทั้งหมดเลยมีแต่โทนนี้ทั้งหมดต่อมาเป็นหิ้วแบบที่3ค่ะ อันนี้ใบจะเล็กลงมา หิ้วแบบที่3 Karren นะคุณลูกค้ากระเป๋าหนังผสม Karren ค่ะนี่ ซิปเป็น สีทองนะคุณลูกค้า อันนี้พิเศษคือเขาจะเปิดได้กว้างมากคุณลูกค้าปกติกระเป๋าจะเปิดได้แค่นี้รุ่นนี้เปิดออกมาแบบนี้เลยโอ้โหนี่ เปิดได้กว้างมาก หิ้วได้สะพายได้นะคะมีช่องการใช้งานทั้งหมด โอ้โหเยอะมากสักครู่นะคะ อันนี้1ช่องแล้วนะคุณลูกค้า2ช่องการใช้งาน2ช่องแล้วนะ ช่องที่3นี่ แล้วก็มีช่องซิปเล็กตรงนี้อีก นี่ นะคะแล้วก็ช่องตรงนี้อีก ติดกระเป๋าตรงนี้มีช่องอีก1ช่อง1 1 2 3 3ช่องใหญ่2ช่องเล็กคุณลูกค้า3ช่องใหญ่2ช่องเล็กจ้ะกระเป๋า อันนี้เป็นทรงแบบใบพอดีพอดีคุณลูกค้า เดี๋ยวน้องโชว์ให้ดูนะนี่ 1,600 วันนี้ขายราคาเดียว500 บาทเฉพาะหน้าไลฟ์สดจ้ะใครอยากได้นะคุณลูกค้าหิ้วได้สะพายได้จ้ะนี่ หิ้วได้สะพายได้นี่ถ้าสะพายก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าสายมา500 บาทจ้าคุณลูกค้าปล่อยในไลฟ์สดใครสนใจนะคะนี่ ย้ำว่านี่เปิดได้กว้าง เปิดได้กว้างมาก นี่ ใครจะรับทักมาอันนี้ใครจะรับใบนี้คุณลูกค้าพิมพ์มา F 500ใบที่3นะคะ F 500ใบที่3ใบที่3แล้วนะไปดูใบที่4ค่ะ ใบที่4เป็นเป้ค่ะคุณลูกค้า กระเป๋าเป้ Karren ค่ะนี่ มีห่วงให้ตรงนี้นะคะพับได้ ก็ยังอยู่ที่ราคา500 บาทคุณลูกค้า ช่องการใช้งานมี2ช่องจ้ะนี่ช่องที่1นะคะ ช่องที่1อันนี้ช่องที่2นะคุณลูกค้า ความหนาของกระเป๋าประมาณนี้บรรจุได้เยอะค่ะเป็นเป้นะคุณลูกค้ารุ่นนี้เป็นเป้นี่ ตรงนี้ปรับขึ้นปรับลงอย่างนี้เวลาเปิดปิดนี่อย่างนี้ค่ะ ก็สะดวกดีนะคุณลูกค้าคือรุ่นนี้ก็คุณลูกค้าจะเลือกเป็นหิ้วก็ได้ หิ้วได้หรือจะเลือกเป็นกระเป๋าสะพายเป้ก็ได้ กับหนังผสม Karren คุณลูกค้าใบนี้น้องก็ปล่อย500 บาทจ้ะ 1,600 วันนี้น้องปล่อย500 บาทเฉพาะในไลฟ์สดคุณลูกค้าที่สนใจทักมานะคะอันนี้เป็นเป้อยู่ด้านหลังแบบนี้เลย ปล่อย500จ้ะคุณลูกค้า อันนี้ใครจะรับพิมพ์มา F 500ใบที่4ค่ะ F 500ใบที่4นะคะอันนี้ใบที่4แคปหน้าจอให้น้องด้วย500 บาทเฉพาะในไลฟ์สดนะจ๊ะคุณลูกค้าหน้าร้านอีกราคาหนึ่งนะคะอันนี้พิเศษเฉพาะในไลฟ์สด มาดูต่อมาค่ะ ใบที่5ค่ะคุณลูกค้า อันนี้ใบเล็กเลยเป็นทรงคุณนายเลย นี่มี เขาเรียกว่ามีสายตรงนี้ให้นะ สวยๆเลยแต่งตรงนี้ให้เป็นกระเป๋าลายน้ำตาลนะคะ ลายตารางสีน้ำตาล ตัดกับสีไข่ค่ะคุณลูกค้าหิวรุ่นนี้สะพายได้ไหมพี่
ได้หมด
ได้เนาะสะพายได้ด้วยสะพายได้ด้วย ฐานกระเป๋าเป็นประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า ด้านข้างประมาณนี้ค่ะ ใบนี้น้องก็ปล่อย500ในไลฟ์สดจ้ะไม่ใครอยากได้เดี๋ยวให้ดูข้างในนะ ซิป ประมาณนี้จ้ะ ก็จะมีกระดุมตรงนี้นะคะนี่ช่องที่1อันนี้ช่องที่2นะคะ แล้วก็ช่องที่3ค่ะ นี่3ช่องใช้งานคุณลูกค้าช่องตรงกลางมีซิป กับกระเป๋า Karren กระเป๋าหนังผสมนะคะ ใกล้เคียงหนังแท้แต่ราคาประหยัดลงมาอีกคุณลูกค้าใบนี้น้องปล่อย500 บาทใครจะรับ ภายในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้า สวยนะนี่ มีแต่งตรงนี้ให้ด้วยสวยๆเลย ปล่อย500 บาทคุณลูกค้าปกติ 1,600 กับ Karren ใบที่น้องโชว์ในไลฟ์สดเลือกเฉพาะใบสวยๆมาชมแล้วนะคุณลูกค้า สนใจยังไงตัดสินใจ F น้องมานะน้องปล่อยไปแล้วทั้งหมด5ใบนะ ทั้งหมด5ใบใครจะรับใบไหนทักมาคุณลูกค้าแคปหน้าจอให้ด้วยจบไลฟ์นี้ขาย595แล้วนะไม่ได้แล้วนะ เฉพาะไลฟ์สดจริงๆอ่ะมาขยับที่รุ่นถัดมาอันนี้ประหยัดลงมาอีก เป็นใบละ200ใช่ไหมพี่ อันนี้ใบละ200เนาะใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าเนาะ
ใช่รุ่นใหม่
กระเป๋าผ้า Karren เป็นรุ่นใหม่นะคุณลูกค้าอันนี้สินค้ามาใหม่
เออ ราคาเต็ม500
ปกติ500
ขายหน้าร้าน25
ปกติ500หน้าร้านเราขาย250พิเศษให้คุณลูกค้าไลฟ์สดนะคะ200 บาทพอคุณลูกค้า มี5ใบ200 บาททั้งหมดเลยถูกมาก200 บาททั้งหมดเลยคุณลูกค้าค่ะ อันนี้ใบที่1นะ ช่องเยอะด้วย เดี๋ยวน้องให้ดูช่อง อันนี้คือ200ใบที่1นะคุณลูกค้านี่ช่อง ใหญ่มากเป็นกระเป๋าใหญ่ มีกระเป๋าด้านข้างด้วย กระเป๋าสองข้างนะคะ แล้วก็มีช่องใหญ่หนึ่งช่องแบบนี้เลยนี่ ปกติ500หน้าร้าน250หน้าไลฟ์สดลดให้อีก200 บาทจากใบนี้200ใบที่1ค่ะคุณลูกค้าใครจะรับ อันนี้200ใบที่1นะใครจะรับ มีหลายแบบนะขออนุญาตโชว์แบบถัดไปค่ะ อันนี้เป็น200ใบที่2ค่ะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคุณลูกค้าแค่ต่างกันที่ลายเป็นกระเป๋าผ้าของ Karren นะคะ200ใบที่2จ้ะคุณลูกค้าจาก500นะพิเศษเลยแข็งแรงทนทานตัดเย็บแน่นหนานะคุณลูกค้าไม่ค่ะ อันนี้ใบที่2ค่ะ200ใบที่2จ้ะ รับไหมไปดูต่อนะคุณลูกค้า200ใบที่3เป็นกุหลาบนะคะนี่ อันนี้ใบที่3 200 บาททุกใบเลยจ้า อันนี้ใส่ของได้เยอะนะคุณลูกค้า200ใบที่3จ้ะ ใครสนใจทักมานะจ๊ะ
เราลูกค้าเราก็ทำงาน
200ใบที่3แล้ว อ่ะต่อจ้ะ อันนี้ใบที่4ค่ะ200 บาททั้งหมดเลย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะคุณลูกค้า อันนี้ใบที่5นะคะ200 บาทจ้ะ จาก500นะคุณลูกค้าวันนี้น้องขาย200 บาท ใครถูกใจกันน้ำได้นะคะกระเป๋าผ้ากันน้ำ Karren รุ่นใหม่วันนี้ลดเหลือ200 บาท เป็นแบบว่าลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะใครจะรับคุณลูกค้าพิมพ์มา F 200ระบุด้วยรับเป็นลายไหนมีให้อย่างละ1ใบอย่างละ1ลายนะคุณลูกค้า ใครที่มั่นใจว่าจะรับทักน้องมานะจบไลฟ์นี้ไม่ได้แล้วนะคะ200 บาทจ้า อันนี้เท่าไหร่นะพี่
25 บาท
25 บาท มา แบบสุดท้ายแล้วคุณลูกค้าอันนี้เขาเรียกว่าเป็น กระเป๋า พลาสติกเนาะพี่
เอาช้อปปิ้ง
กระเป๋าช้อปปิ้ง
อเนกประสงค์
กระเป๋าช้อปปิ้งอเนกประสงค์
เหมาะสำหรับช่วงนี้ไง
ลดอะไรลดโลกร้อน
ที่
เป็น Marwell ด้วยนะมีโลโก้
อะไรนะ
Marwell ด้วย อันนี้25 บาทคุณลูกค้า ใหญ่มาก25 บาทลายแรกจ้ะ อันนี้เป็นกระเป๋าช้อปปิ้ง Marwell นะคะ25 บาทจ้าคุณลูกค้ากระเป๋าช้อปปิ้งนะคะ อ๋อมีลายเดียวเลยนะพี่ มีลายเดียวเลย ข้างหน้าเป็นสีขาวข้างหลังเป็นสีน้ำเงินจ้ะ25 บาทคุณลูกค้า ก็จะประมาณนี้นะคุณลูกค้า อันนี้ถึง2 ทุ่มยังปล่อยไหมอันนี้ไม่ปล่อยแล้วเนาะพี่จบปิดไลฟ์คือจบเลยเนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่ด้วยนะ
น้อง
เอ้ยเผื่อ อันนี้เท่าไหร่พี่
300เอาไหม
มาโชว์หน่อย
ร้อยไหมของผู้ชาย
ที่จุดบริการ2
เท่าไหร่นะ300 หรอ
เหลือ 300
อันนี้300 บาทจ้ะคุณลูกค้ามา เป็นกระเป๋าสะพายนี่ของคุณผู้ชายนะคุณลูกค้า ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะ300 บาทอันนี้ปกติเท่าไหร่นะพี่
ถ้าเป็น ข้างบนก็
1,350เหลือ300 บาทคุณลูกค้า
ใช่
1,350เหลือ300 บาทอันนี้300ทุกใบนะ อันนี้300ทุกใบคุณลูกค้านี่
ของผู้ชายเอาใจผู้ชาย
ของผู้ชายของผู้ชาย อันนี้ก็300จ้า ยังไงคุณลูกค้าที่โชว์ยังไม่ถูกใจแวะมาชมได้ที่
ร้านโปรโมชั่น
บูธจัดรายการนะร้านโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เนมอยู่ที่ ประตู2เข้ามาเจอเลยนะคุณลูกค้า
ร้านเครื่องสำอางเคมี
จัดรายการเนาะมีหลากหลายมากเลยนะคุณลูกค้า เริ่มต้นที่ เท่าไหร่นะ200 หรอ
25 บาทอ๋อเมื่อกี้
อ๋อ 25 บาท <laughs> เริ่มต้น25 บาทมี200เนาะมี250มี350นะคุณลูกค้า เดี๋ยวให้ชมนี่ ให้ชมภาพรวมว่าเรามีอะไรบ้าง
มีเสื้อด้วย
มีเสื้อด้วยนะ เยอะมาก จัดรายการเดี๋ยววันหลังมาไลฟ์กระเป๋าสตางค์ดีกว่า เดี๋ยว นี่ประมาณนี้จ้ะสวยๆนะคุณลูกค้าราคาพิเศษ อันนี้เป็นเสื้อกีฬาใช่ไหมพี่
ใช่ขายดีมากเลยแหละ
ขายดีมากเลยเนาะอ๋อ
เนี่ยหมดแล้วเกือบหมด
ขายดีมาก
แต่สั่งมาใหม่
150เองคุณลูกค้านี่ เสื้อกีฬา ใส่เป็นโปโลนะคุณลูกค้า อันนี้150ทุกตัวเลยนะคุณลูกค้าทุกไซส์เลย ผ้าดีด้วยคุณลูกค้าสีดำนะคะ150 บาทจ้า อันนี้เป็นสินค้าขายดีนะคะ มีไซส์คุณลูกค้าทักมานะจ๊ะสนใจยังไง ทักมาได้ อันนี้ราคานี้จนจบไลฟ์ก็ราคานี้นะคุณลูกค้าถ้าใครสนใจยังไงแคปหน้าจอมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าไลฟ์สด ก็ประมาณนี้นะคุณลูกค้าสำหรับ สินค้าจัดรายการ Marwell Thank you Sale ที่ห้าง Taweekit Supercenter ย้ำว่าคุณลูกค้าที่สนใจหรือชื่นชอบในส่วนของคุณลูกค้าที่ชื่นชอบในส่วนของกระเป๋าหนัง แต่ว่าเป็นหนังผสมนะคุณลูกค้ามี Karren Marwell นะคะ กับราคาพิเศษนะ B Size U Finale นะคะคุณลูกค้าเริ่มต้นที่ใบละ250 บาทเท่านั้นนะคะที่น้องนำเสนอในไลฟ์สดจะเป็นบางส่วนแต่จริงๆเรามีของเยอะมากแต่ว่าจะโชว์ไม่หมดนะคุณลูกค้าที่ชื่นชอบจริงๆก็แนะนำให้มาเลือกซื้อได้ที่ลานโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เนมนะคะก็สำหรับวันนี้เวลาไลฟ์สดหมดไปแล้วนะคะคุณลูกค้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะไลฟ์สด Taweekit Supercenter มีทุกวันนะคะวันนี้น้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีนะคะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ